สวัสดีนะครับ วันนี้ก็จะมา รีวิวเป็นแฮนด์อ้วนนะครับ ซึ่งเป็นแฮนด์บาร์ขนาด ยี่สิบแปด มิลนะครับ อันนี้หลายคน ข้องใจนะครับว่า ยี่สิบแปด มิล คือ ยี่สิบแปด มิลมันเฉพาะแค่ตรงบาร์ตรงกลางนี้นะครับ อย่างตรงนี้ ปกติเหมือนเดิมนะครับ ยี่สิบสอง มิล ใส่กับ ใส่กับประกับเดิมปลอกแฮนด์เดิมได้เลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูรูปกว้างนะครับ เนี่ยเป็นทรงขนาดกลางนะครับ เหมาะกับทรง scrambler หรือว่าทรง ขี่ชิวๆนะครับ นี่ครับ วัสดุจะเป็น จะเป็นเหล็กหนานะครับตัวนี้ นี่ครับ ดูความหนาของแฮนด์นะฮะ ครับ ขนาดจะสูงนะประมาณนี้เลยครับ เดี๋ยวเทียบกับ รถเจเทอร์แมนนะครับ เนี่ย ประมาณนี้เลยนะครับผมขี่สบายแน่นอนครับ โอเคถ้าสนใจก็สามารถ สั่งซื้อใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ก็ฝากติดตามร้าน Marcos Shop ให้หน่อยนะครับ ตามนี้เลยครับผม โอเคสวัสดีนะครับ